TOYOTA ALTIS 1.8G กุญแจ keyless ผ่อน 6,400 ตลอดสัญญา รายได้เกิน 13,000 บาทขึ้นไป สลิปคาร์บอน add ไลน์มา สลิปอีเมล add ไลน์มา ผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มา ภาระเยอะ add ไลน์มา มีดาว add ไลน์มา ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริง แล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์แล้วทักมากับตัวนี้ TOYOTA ALTIS 1.8G ปี 2014 349,000 บาท โอ้โห สวยจัด ไฟตัดหมอกตัดหมอก แม็กดิสเบรก ยางปี 22 ดันลอป ไฟเลี้ยวด้านข้าง โอ้ผ่อน 6,000 เอาเถอะพี่อัลติส ไม่แก๊ส ไม่แท็กซี่ น้ำมันล้วน เบาะดำอีกต่างหากพี่จ๋า นี่มาดูเบาะดำด้านหลัง โอ้โห เบาะดำ นี่ครับตะเข็บข้างตะเข็บท้ายหลังเดิมนะเบาะดำดูได้เลย ล้อแม็กดิสเบรก4ล้อ เซ็นเซอร์หลัง2จุด นี่โอ้ยกุญแจรีโมทนะ รีโมทนะ นี่ท้ายหลังเดิมนะครับน็อตเม็ดน็อตหลังไม่ขยับนะครับ ก็ซื้อกับผมสบายใจได้นะครับ รถเราสวยแน่นอนนะครับดิสเบรก4ล้อเราขายรถสวยอยู่แล้วนะครับ ผมทำรถสวยขายนะครับ349 ราคาดีมี warranty หลังการขายให้2ปี ประทับใจแน่นอนนะครับ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์ด้วยนะครับ ออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้องนะครับ ส่งให้ฟรีทั่วไทยนี่ครับตะเข็บข้างเดิมหมดนี่จ้ะนะครับน็อตหน้าขวาเดิม ซ้ายเดิมนะครับมอกแท้จากโรงงานไร้ห้องเครื่องช้าๆชัดๆ 349,000 บาทนะครับ 349,000 บาท ผ่อน 6,300 6,400 ตลอดสัญญานะครับ ถ้าใครสนใจแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือด้วย ไปลองรถกันไหมไป test drive กัน น้ำจิ้มไก่นะ ไม่ใช่น้ำจิ้มบ๊วยนะครับ ไป <coughs> อุ้ยบอกไฟฟ้า อุ้ยบอกไฟฟ้า โทษอุ้ยบอกไฟฟ้านะครับโอ้มี cruise control ด้วยนะพวงมาลัย multifunction ฝั่งขวานะครับ เกียร์ออโต้สามารถเล่น manual ได้ด้วยนะครับ แล้วก็วิทยุนี่นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ชอบตัวนี้นะครับ จอ Android กล้องถอยคนละครึ่ง พี่ 5,000 ผม 5,000 ขอแค่พี่พิมพ์ว่าสนใจพอ สนใจโปรคนละครึ่ง 5,000 5,000 ไป จะลอง test ได้ให้แล้ว 349,000 บาท ไป ลุย อัลติสเนี่ยนะครับเป็น รถในตระกูลโตโยต้าเนี่ยที่ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีความอึดถึกทนที่สุดนะครับถามว่าอึดถึกทนได้ไงพี่ไปดูแท็กซี่ใช้ดิ อ๋อวิ่งเป็นล้านอะแท็กซี่วิ่งไปล้านรถยังวิ่งได้ยังไม่พังอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครซื้ออันนี้ไปอัลติสแต่ผมแนะนำเลยใช้ยาวๆนะครับแล้วก็การบำรุงรักษาก็ถูก บำรุงรักษาถูก นะครับเพราะว่าพี่ก็คิดดูง่ายๆถ้าเกิดบำรุงรักษาแพงแท็กซี่ใช้ไม่ได้หรอกถูกปะล่ะคิดแค่นั้นพอแล้ว การดูแลง่ายบำรุงรักษาถูกมีที่ไหนทุกคนซ่อมเป็นหมด แต่ไม่ต้องกลัวผมให้ซ่อมฟรี2 ปีอยู่แล้ว ซ่อมฟรีให้2 ปีกล่องเกียร์ ECU อะไหล่180 รายการทั่วประเทศไทยพี่ ไม่คุยเยอะ ให้พี่ดูเดี๋ยววนตรงนี้โชว์ ให้พี่ดู โอ้โห มาส่งเด็กมาส่งเด็ก ฮะซ่อมให้ฟรี2 ปีนะครับกล่องเกียร์ ECU อะไหล่180 รายการนะครับใครที่สนใจแบบนี้โอ้ยมีกล้องถอยด้วยเหรออ้าวแต่กล้องถอยนะ บ้าแล้ว โอ้เพิ่งเห็น อย่างนี้มันก็สะดวกสบายเกินไปแล้วล่ะสิถ้ามีกล้องนี้ไม่ต้องเอาจอ Android กล้องถอยแล้วมั้งเพราะมีนี่แล้ว แต่ถ้าอยากได้อาจัดให้ Android กล้องถอยไป ดูโอ้โหกล้องถอยชัดนะ ชัดนะเนี่ย โอ้สุดยอด ตัวตึงเลย นะครับป่ะ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากได้แบบนี้นะครับเราก็มี warranty ให้2 ปีนะครับ247 รายการนะครับซ่อมให้ฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยซื้อสดไม่เก็บ VAT นะครับอ่ะวน ถ้าเกิดใครสนใจนะเราก็ จองที่ร้านอุ้ย มีรถมา จองที่ร้าน 1,000 บาทนะครับนอกสถานที่ 2,000 บาทซื้อสดไม่เก็บ VAT จอง 20,000 นะครับซื้อสดไม่เก็บ VAT นะครับโปรนี่ให้ทุกคันในร้านนะ ให้ทุกคันนะครับให้ทุกคัน ให้ทุกคันโอ้โหรถติดเลย โอ้โหลูกพี่ ไป ซ่อมฟรีให้2 ปี โปรเด็ดโปรดัง ไม่มีใครทำนะฟรีนะ247 รายการแต่ว่าต้องสมัครสมาชิกนะ สมัครสมาชิกนะสมัครสมาชิกไอ สนับสนุนนะ support กัน นะ99 บาทเองสมัครเดือนเดียวก็พอแล้ว ไม่ต้องสมัครเยอะ ขับดีจัดเลย ดีบอกต่อนะ เอาติดนะ สนใจทักแชทมา 349,000 บาท นะครับถ้าเกิดใครสนใจแบบนี้นะครับ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะครับ ออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้องส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยนะครับ ซื้อสดไม่เกี่ยวใครสนใจทักมาได้ ถ้าคุณซื้อหารถมือสองอยู่ อย่าเพิ่งซื้อกับใคร ถ้ายังไม่ได้ดูผม พี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถ ไว้ใจพี่เสือครับ